สวัสดีครับก็พบกับไอ้ลมคือเก่าครับก็ยังอยู่ในแผนที่หลังความตายครับ พอเราตายปุ๊บหรือเบิดลมหายใจไปเราจำเป็นจะต้องถือแผนที่หรือว่าความรู้นี้ ติดกับสัญญาจำไปครับ แน่นอนแล้วครับผ่านภพภูมิของมนุษย์ไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็อีไปนะครับสวรรค์ชั้นหนึ่งนะครับจาตุมนะครับไปถึงสวรรค์ชั้นที่หกนะครับแล้วก็ผมนะครับพรหมโลกนะครับไอ้ลมอีรวบลัดเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไอ้ลมบ่ค่อยแนะนำหรือว่าชี้ทางให้ไปอยู่แล้วครับเพราะว่ามันนานครับกลัวที่อีมาจุติในเมืองมนุษย์เพื่ออีปฏิบัติโตเพื่อทางหลุดพ้นตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกไว้นะครับแน่นอนแล้วครับการที่ไอ้ลมมาเว้านี้ก็เป็นธรรมศาสตร์ของมนุษย์หรือธรรมศาสตร์ของสวรรค์นะครับเป็นธรรมะครับธรรมศาสตร์ของภพภูมิธรรมศาสตร์ของสิ่งต่างๆที่อาศัยอยู่ในภพภูมินั้นๆที่พระพุทธเจ้าไปค้นพบมาก็มาเล่าสู่ฟังครับว่าภพภูมินั้นนิสัยใจคอเขาเป็นทางใดภพภูมินั้นกระบวนการที่อีเข้าไปในภพภูมินั้นเป็นทางใดนะครับ สรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ละภพภูมินะครับ พอเล่าถึงสวรรค์เนี่ยนะครับแม้กระทั่งสวรรค์ชั้นจาตุมนะครับสวรรค์ชั้นที่ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุดนะครับ แค่อายุของเทวดาสวรรค์ชั้นนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับเมืองมนุษย์แล้วนะครับสวรรค์ชั้นจาตุมนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงของเขานะครับก็คือหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะครับ หนึ่งวันทิพย์นะครับก็เทียบกับเมืองมนุษย์นะครับอายุมนุษย์ห้าสิบปีครับ อายุห้าสิบปีของเมืองมนุษย์นั้นนะครับเทียบกับสวรรค์ชั้นจาตุมนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงของเขานะครับ ถ้าคนนะครับมาเกิดเป็นมนุษย์นี้อายุสัก เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับก็เท่ากับนะครับใช้เวลาของสวรรค์ชั้นนั้นนะครับหนึ่งวันกับอีกครึ่งวันครับก็อีกครบอายุของมนุษย์นะครับคราวนี้เราลองมาคิดเล่นๆครับถ้าผู้ใดนะครับเกิดความท้อใจในการใช้ชีวิตมนุษย์นะครับก็คือเกิดปัญหาชีวิตมนุษย์เนี่ยโอ้เกิดมาทุกข์ยากเหลือเกินนะครับเขาอดทนครับเพราะว่าเมืองมนุษย์นี้เป็นเหมือนกับสนามสอบทดสอบเฮานะครับเจอปัญหาถาโถมเข้ามานะครับเฮาลองคิดเบิ่งนะครับถ้าเฮานะครับปฏิบัติตัวให้มีคุณธรรมของเทวดาอยู่นะครับเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปนะครับคุณธรรมของเทวดาข้อนี้นะครับปฏิบัติไว้นะครับและอดทนฝึกฝนตนนะครับให้ตามรูปแบบของเทวดาธรรมศาสตร์หรือว่านิสัยของเทวดาไว้นะครับแล้วเฮาก็อีกก้าวข้ามเข้าไปสวรรค์ชั้นนี้ครับสวรรค์ชั้นจาตุมนี้ เฮาก็อีมีอายุนะครับห้าร้อยปีทิพย์ครับห้าร้อยปีทิพย์ของสวรรค์ชั้นจาตุมนั้นนะครับชีวิตของเทวดาสวรรค์ชั้นนี้นะครับห้าร้อยปีคำนวณออกมาเทียบกับมนุษย์แล้วเก้าล้านปีครับโอ้เก้าล้านปีปานนั้นนะครับเห็นบ่ครับ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปสอบผ่านเข้าไปสวรรค์ชั้นที่จาตุมนี้นะครับเก้าล้านปีเห็นบ่ครับ เฮาอีเหน็ดเหนื่อยต่อการเป็นมนุษย์ขนาดใดอดทนไว้แค่ หนึ่งวันกับอีกครึ่งวันนะครับของสวรรค์ชั้นจาตุมเท่านั้นเองครับหนึ่งวันห้าสิบปีไปหาเจ็ดสิบปีเนี่ยก็คือวันครึ่งเท่านั้นเองอดทนเอานิดหน่อยครับเข้าไปสู่สวรรค์ชั้นนี้นะครับเฮาก็อีสบายแล้วนะครับคราวนี้เฮาก็บ่ต้องมาเฮ็ดงานหนักบ่ต้องมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ต้องไปตอกบัตรเข้างานนะครับมันก็อีสบายขึ้นนะครับเพราะว่าสวรรค์เนี่ยบ่ต้องไปสร้างถนนหนทางบ่ต้องไปจัดงบประมาณต้องไปเป็นพนักงานข้าราชการเอางบประมาณมาสร้างถนนสร้างอาคาร สร้างสถานที่ราชการนะครับบ่จำเป็นจะต้องไปเรียนหนังสือ จะต้องไปโรงเรียนให้มันตรงเวลาบ่จำเป็นจะต้องมีเวลาจะต้องดูเวลาแล้วเข้างานแล้วมันอีสายบ่เห็นบ่ครับมันจะอีง่ายแล้วนะครับถ้าเข้าสวรรค์ชั้นนี้หรือว่าทดสอบแล้วผ่านไปนะครับผ่านเมืองมนุษย์นี้ไปเข้าสู่สวรรค์ชั้นนี้เฮาก็อีสบายขึ้นครับบางคนเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจโอ้ยบ่มีทีบ่มีทางไอ้หลมเหนื่อยเหลือเกินแล้วก็บ่มีมรดกเหมือนลูกหลานเจ้าสัวเขาเห็นบ่ครับ ถ้าตรงนี้นะครับโตนะครับฝึกฝนตรงนี้บ่ต้องเก็บบ่ต้องกำนะครับแบบว่าเหมือนกับว่าบ่ยึดติดที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ายึดติดนะครับบ่ถ้าบ่งั้น ถ้าโตยึดติดแล้วโตอีกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก โตอีห่วงทรัพย์สินนะครับลงไปอบายแล้วโตก็มาห่วงทรัพย์สินแล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก กลับมาใช้เวลาเพียงแค่แปดสิบปีโตก็วนเวียนมาตอกบัตรเข้างานวนเวียนมาเรียนหนังสือวนเวียนมาต้องเฮ็ดอย่างตามเวลาวนเวียนมาแก่งแย่งสิ่งดีมายึดพื้นที่ของโลกมาวัดที่วัดทางแบ่งที่ดินทำกินกันอยู่เพียงใช้เวลาแค่แปดสิบปีโตก็คืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเมืองมนุษย์อีกวนเวียนอยู่เงี้ยมันสั้นครับสวรรค์ชั้นจาตุมนี้นะครับข้อดีนะครับของราชาทั้งสี่นะครับราชาหรือว่ามหาราชของจาตุมนี้นะครับที่คุ้มครองนะครับทั้งสี่ทิศนะครับทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับราชาทั้งสี่ทิศนี้ถ้าโตนึกถึงหรือโตเข้าใจในกระบวนการปกครองของราชานี้โตก็อีพานช่วงเวลานะครับถ้าโดนรังแกจากทูตผีปีศาจนะครับเขาส่งมาทำร้ายโตโตเพียงนึกถึงท้าววิรุฬหกนะครับท้าววิรุฬหกนี่ก็คือพระยมนะครับพญายมนะครับหรือว่าโตนึกถึงท้าวเวสสุวรรณครับ นี่นะครับเกี่ยวกับผีสางนะครับก็อีมาซอยโตได้นะครับแล้วพวกผีสางนั้นก็อีกลัวทันทีนะครับเพราะว่าโตเนี่ยครับนึกถึงราชาของเขาครับนึกถึงราชาผู้ปกครองของเขานะครับใหญ่นะครับใหญ่กว่าพนักงานควบคุมของกลุ่มทันนะครับโตก็อีเข้าใจในขั้นตอนการปกครองคราวนี้เนี่ยพูดที่ปีศาจที่เขาส่งมาทำร้ายโต มันจะอีกลัวครับถ้าโตนึกถึงราชาทั้งสี่นะครับพวกยมทูตนะครับก็อีเป็นบริวารนะครับของพระยมนะครับบริวารของท้าววิรุฬหกนะครับยมทูตนะครับเวลาเขาตายเนี่ยยมทูตมาเนี่ยปุ๊บมาเอาดวงวิญญาณเฮาเนี่ยนี่คือบริวารของท่านครับท้าววิรุฬหกนะครับพระยมนะครับพญายมนะครับ พอเขาเห็นเนี่ยเห็นขั้นตอนการปกครองเขาก็อีบกลัว พอเขาใกล้ตายหรือว่าดวงจิตนี้เขาอีดับหรือว่าเขาเห็นเนี่ยยมทูตนี่เป็นบริวารสายการปกครองของท้าววิรุฬหกหรือว่าพญายมนั้นท่านมาปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเขาก็อีเข้าใจในกลไกธรรมชาติเด้เขาก็อีคอยตามได้นะครับเขาก็อีบต่อต้านนะครับเขาก็อีปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับบางทีเขาอาจจะสงสัยเห็นไหมครับเวลาเขาอีเอาเหรียญขุดเห็นไหมครับเอาเหรียญขุดนะครับไปตอกต้นไม้ที่มีผีสิงอยู่นะครับต้นไม้ใดนะครับที่มีดวงวิญญาณไปสิงนะครับแล้วไปทำร้ายมนุษย์เนี่ยเขาก็อีเอาเหรียญนะครับเหรียญตาขุดนี้ตอกลงไปนะครับคราวนี้ทุกคนก็อีรู้แล้วขุดนั้นนะครับเป็นสายการปกครองของท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกหรือพญายมนี้นะครับเห็นรูปไหมครับไอ้ลมอารมณ์ให้ดูนะครับ ท่านอีปกครองขุด แล้วก็ปกครองกลุ่มกลุ่มทันนะครับกลุ่มทันก็คือนี่ครับยมทูตทั้งหลายที่ทำโทษอยู่ในนรกแต่ละขุมนั้นนะครับนี่คือหน้าที่ของท่านนะครับหน้าที่ของท้าววิรุฬหกนะครับก็ปกครองกลุ่มกลุ่มทันแล้วก็ตัดสินนะครับดวงวิญญาณต่างๆที่ทำกรรมนะครับท่านก็อีปกครองขุดพร้อมเห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ยเราก็อีไปดูท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ปกครองภูตผีนะครับภูตผีปีศาจทั้งหลายที่มาก่อกวนท้าวเวสสุวรรณท่านก็อีปกครองอีกนะครับสรุปนะครับท้าวมหาราชสององค์นี้ก็อีทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปครับ หรือว่าการฮ้องของฟ้าเห็นไหมครับ เวลาฝนตกแล้วฟ้าฮ้องเห็นไหมครับฝนตกฟ้าฮ้องหรือว่าขอฟ้าขอฝนเนี่ยนั่นก็คือท้าวทศตรถนะครับเราก็อีนึกถึงท้าวทศตรถนี้นี่คือราชาแห่งการให้ฟ้าให้ฝนครับเกิดฟ้าฮ้องเกิดฝนตกนะครับท่านก็อีคุมนะครับอากาศเทวดานะครับหรือเปรียบเทียบบางคนจะอีเอิญนะครับเทวอากาศยานนะครับ เทวดาที่บินอยู่บนท้องฟ้าครับก็อีอยู่ขึ้นตรงกับราชาองค์นี้นะครับ เราวิทยาธรนะครับเล่นแร่แปรธาตุนะครับแปลงอาวุธต่างๆที่บินอยู่บนท้องฟ้านะครับก็อีขึ้นตรงกับราชานะครับท้าวทศตรถนะครับแล้วก็ท้าววิรุณปักษ์นะครับปกครองนาคนะครับตระกูลทั้งสี่นะครับทุกคนพออีเข้าใจนะครับรายละเอียดของชั้นนี้ก็อีเข้าใจในสิ่งต่างๆธรรมศาสตร์ต่างๆนะครับการเกิดเป็นเทวดานั้นนะครับแต่ละชั้นนะครับก็มีการเกิดที่เขาเอิ้นว่านะครับโอปาติกะนะครับ คือการเกิดแบบบ่ตั้งครรภ์นะครับการเกิดแบบใหญ่เลยนะครับพอจุติแล้วก็ใหญ่เลยโดยผ่านการคิดถึงกุศลผลบุญในตอนที่เป็นมนุษย์นะครับเป็นดวงจิตแปดดวงนะครับกุศลผลบุญนะครับดวงจิตแปดดวงมารวมกันเป็นเทวดานะครับก็เกิดการจุติแบบโอปาติกะนะครับเป็นบางภพภูมิของสันจาตุมเพราะนั้นนะครับที่เกิดในรังไข่หรือเกิดการที่ตั้งครรภ์นั้นนะครับเป็นบางภพภูมิของชั้นจาตุมนะครับสวรรค์ชั้นจาตุมนี้นะครับก็มีมหาราชนะครับราชานะครับปกครองแต่ละทิศนะครับสี่ทิศด้วยกันครับอายุของเทวดานะครับอายุของเทวดาชั้นนี้ก็อีห้าร้อยปีครับเปรียบเทียบกับเมืองมนุษย์นั้นนะครับหนึ่งวันของเขานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงของเขานะครับเปรียบเทียบกับเมืองมนุษย์นี้อายุมนุษย์นั้นห้าสิบปีครับ ถ้าเปรียบเทียบกับห้าร้อยปีนะครับเปรียบเทียบห้าร้อยปีทิพย์ของเขานะครับก็เปรียบเทียบกับเก้าล้านปีมนุษย์ครับ ราชาองค์แรกนะครับที่ปกครองทางทิศตะวันออกครับคือท้าวทศตรสนะครับ ท่านก็ปกครองคนธรรมนะครับคนธรรมนี้ก็อีเล่นดนตรีเก่งครับสวรรค์ชั้นต่างๆในการเล่นดนตรีก็อีพึ่งพาคนธรรมนี้นะครับในการบรรเลงดนตรีบนสวรรค์ครับ ท้าวทศตรสนี้ปกครองคนธรรมไปแล้วก็ปกครองวิทยาธรครับสังเกตบ่ครับแค่การปกครองของท้าวทศตรสนี้ เฮาก็สามารถที่จุติเป็นเทวดาในสายงานนั้นๆเห็นบ่ครับเขาอีจำแนกเลยถ้าเฮาใหญ่มาแล้วว่าเฮาจุติมาเกิดเป็นคนธรรมเฮาก็ต้องเล่นดนตรีเก่งเห็นบ่ครับถ้าเป็นวิทยาธรนี้นะครับเป็นวิทยาธรเฮาจุติเป็นวิทยาธรปุ๊บเฮาตายจากเมืองมนุษย์มาจุติเป็นวิทยาธรเนี่ย อันนี้อีเซกเก่งครับเล่นแร่แปรธาตุนะครับอีเซกนะครับเซกอาวุธเซกอย่างต่างๆนะครับวิทยาธรนี้นะครับก็อีเก่งเรื่องเสกอาวุธแล้วก็อีบินอยู่บนท้องฟ้านี่นะครับเทวอากาศยานนะครับที่อยู่ใต้การปกครองของท้าวทศตรสนะครับท่านจะอีบินนะครับเห็นบ่ครับเกิดฟ้าฮ้องฟ้าผ่าหรือว่าเกิดฝนตกนะครับ ก็อีอยู่สายการปกครองของท้าวทศตรสนี่นะครับก็คือวิทยาธรกับคนธรรมนี่ครับเกิดที่เสียงฟ้าฮ้องฟ้าผ่าแล้วก็ฝนตกนะครับท้าวทศตรสนี้ปกครองคนธรรมปกครองวิทยาธรแล้ว แล้วก็ปกครองนางอัปสรพร้อมครับนางอัปสรนี้ก็คือเทวดาที่เป็นเพศหญิงที่เกี่ยวกับการไล่ลำ นะครับ การไล่ลำของนางอัปสรเนี่ยนางอัปสรนี้อีเป็นภรรยาของคนธรรมนะครับส่วนใหญ่อีเป็นแบบนั้นนะครับอีไล่ลำเก่งพวกเป็นคนธรรมนี่ก็อีเล่นดนตรี เมียนี่ก็อีมาลำไล่ลำต่างๆนะครับนั่นก็คือสายการปกครองของท้าวทศตรสนะครับ ต่อไปครับเป็นทิศใต้นะครับการปกครองทางทิศใต้นี้ก็คือมหาราชหรือว่ามหาราชานั้นก็คือท้าววิรุฬหกครับท้าววิรุฬหกนี้นะครับที่เราเข้าใจนั้นก็คือพยมหรือว่าพญายมนะครับ ก็อีตัดสินคดีต่างๆหรือว่าตัดสินนะครับผลกรรมต่างๆของมนุษย์นะครับแล้วก็อีปกครองครุฑนะครับแล้วก็ปกครองกลุ่มกลุ่มทันครับกลุ่มทันนี้ก็คือนะครับยมทูตต่างๆนะครับนี่นะครับสายงานนี้บางทีเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้นะครับชั้นจาตุมนี้บางทีต้องทำงานครับมันบ่เหมือนกับเทวดาชั้นบนขึ้นไปอีกที่เสวยสุขนะครับแต่เทวดาชั้นนี้ก็อีมีหลายรูปแบบเห็นไหมครับบางนะครับบางพื้นที่ก็เป็นความสุขบางพื้นที่เห็นไหมครับนางอัปสรหรือว่าคนธรรพ์นั้นจะเล่นดนตรีนางอัปสรนี้ก็ไล่ลำเห็นไหมครับบางภพภูมิของสวรรค์ชั้นนี้นะครับบางทีก็มีความสุขบางทีก็เหมือนทำงานนะครับอย่างกลุ่มทันเนี่ยก็เหมือนทำงานนะครับยมทูตต่างๆที่ไปเอาดวงวิญญาณเนี่ยก็เหมือนกับการทำงานนะครับยมทูตนี้หรือว่ากลุ่มทันนี้ก็อีมีสามระดับนะครับสามระดับนะครับระดับหนึ่งก็คือราชาก็คือพญายมนี่นะครับก็คือนะครับท้าววิรุฬหกนี่คือระดับหนึ่งนะครับสายการปกครองนี้นะครับคือราชานะครับส่วนยมทูตตรวจการที่ไปเอาดวงวิญญาณของมนุษย์ที่ตายนะครับตรวจการหรือเหมือนตำรวจนะครับนี่คือการทำงานนะครับอันดับสองนะครับอันดับที่สามนะครับในสายการปกครองนี้ก็คือกลุ่มกลุ่มทันที่ทำโทษอยู่ในขุมนรกต่างๆที่ทำโทษนั่นก็คือกลุ่มที่สามนะครับก็เป็นเทวดาคือกันครับนี่คือระดับชั้นนะครับแล้วท้าววิรุฬหกนี้ก็ปกครองครุฑเห็นไหมครับเหรียญครุฑต่างๆที่เอาไปตอกต้นไม้ทูตผีต้องกลัวครุฑนะครับเพราะอย่างครับเพราะท่านนะครับก็เป็นเทวดานะครับชั้นจาตุมคือกันครับครุฑนี้นะครับแล้วท่านก็อยู่สายการปกครองของผู้ตัดสินตัดสินนะครับผลกรรมไหมครับเห็นไหมครับพญายมหรือท้าววิรุฬหกนี้ตัดสินผลกรรมพี่ก็เลยกลัวครับกลัวราชานะครับเพราะท่านเป็นคนตัดสินผลกรรมของแต่ละดวงวิญญาณเห็นไหมครับพอเอาครุฑไปตอกพอเอาเหรียญครุฑเนี่ยไปตอกต้นไม้เนี่ยภูตผีเลยกลัวไงครับเพราะว่าท่านมีราชาอยู่นะครับองค์ครุฑนี้ท่านจะมีราชาเป็นท้าววิรุฬหกนะครับคราวนี้ไปทิศตะวันตกครับท้าววิรุณปักครับราชาของนาคราชนะครับคือท้าววิรุณปักครับท้าววิรุณปักนี้ก็อีปกครองทางทิศตะวันตกครับปกครองพญานาคครับท้าววิรุณปักในปัจจุบันนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งจากองค์อินทร์ครับเพราะว่าท้าววิรุณปักองค์เก่าก็ได้สูญสิ้นอายุไขนะครับเห็นบ่ครับเป็นเทวดาชั้นนี้พอเบิดอายุไขก็ต้องกลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกเห็นบ่ครับการเป็นเทวดานี้ก็มีการเบิดอายุไขเพราะฉะนั้นนะครับเฮาไปเป็นมนุษย์เฮาก็ต้องก่อกรรมให้มนุษย์ได้เกิดและพึ่งพาการก่อกรรมนั้นแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดาใหม่นี่คืออีเป็นวงเวียนนะครับถ้าเป็นมนุษย์นะครับเฮาอีปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นตั้งเป้าหมายเพื่อการหลุดพ้นนะครับตัดกิเลสทั้งปวง ก็คือเราต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็สอบซ้ำๆอยู่งั้นกลัวอีพานนะครับ ผ่านพ้นการออกจากวัฏสงสารนะครับ การหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนะครับ ท้าววิรูปักษ์นี้นะครับได้รับการแต่งตั้งจากองค์อินนั้นก็คือตระกูลวิรูปักษ์นะครับ เป็นตระกูลนาคที่ใหญ่ครับ เป็นนาคสีทองนะครับ พญานาคสายการปกครองของท้าววิรูปักษ์นี้นะครับอีมีซีตระกูลด้วยกันครับ พญานาคอีมีซีตระกูล ถ้าผู้ใดสังเกตนะครับ พญานาคอีมีสีเขียวเห็นไหมครับ มีสีทองเห็นไหมครับ อีมีสีตระกูลแล้วแต่สีครับ ตระกูลวิรูปักษ์นี้เป็นตระกูลที่ใหญ่สุดครับ เป็นนาคสีทองครับ เป็นพญานาคที่เป็นสีทองนะครับ พญานาคนี่อีเป็นเทวดาชั้นหนึ่งนะครับบ่แม่นสัตว์เดรัจฉานนะครับ ผู้ใดต้องแยกแยะนะครับ เทวดาชั้นนี้นะครับก็อีมีกายละเอียด ที่มนุษย์บ่สามารถมองเห็นได้นะครับ เขาอีปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นนั้น นั่นก็คือกายละเอียดครับ ถ้ามนุษย์ได้เห็นพญานาคนะก็มองและเข้าใจเลยนะครับ นั่นคือกายละเอียดของเขานะครับ เขาก็อีสามารถแปลงกายได้นะครับเพราะเป็นเทวดานะครับ เขาสามารถอิ่มทิพย์ได้ สามารถเสกสิ่งต่างๆได้ เพราะว่าเขาเป็นเทวดาครับ ตระกูลที่สองนะครับ ตระกูลกันหาโคตมะนะครับ เป็นตระกูลนาคสีดำครับ ตระกูลสัพพยาปุตะนะครับ เป็นนาคสีลุงครับ ตระกูลที่สามนั้นเป็นนาคสีลุงพอเห็นนาคสีลุงมาเนี่ยก็คือตระกูลที่สามครับ ตระกูลที่สี่คือเอราปัตครับ นาคสีเขียวครับ ถ้าเราเห็นพญานาคสีเขียวก็คือตระกูลที่สี่ครับ แต่เราเห็นนาคสีทองเนี่ยก็คือตระกูลของราชา ราชาที่คุมพญานาคอีกทีหนึ่งนะครับ ท้าววิรูปักษ์นะครับ คราวนี้เราอีไปทางทิศเหนือครับ ราชาองค์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมทางทิศเหนือครับ ก็คือท้าวเวสสุวรรณครับ ปกครองยักษ์ครับ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณนี่ผู้บางคนจะนับถือท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ก็เกี่ยวกับการปกครองเกี่ยวกับยักษ์นะครับ อสูรรากษส ทูตผีปีศาจนะครับ ก็อีขึ้นตรงกับสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับ เห็นบ่ครับท้าวเวสสุวรรณกับท้าววิรุฬหกนะครับอีเกี่ยวกับผีสางครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดมนต์ดำหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับส่งกุมารทองส่งไม่หยังไปทำร้ายโตนะครับ โตหันหน้าไปทางทิศที่ท่านปกครองอยู่นะครับ แล้วระลึกนึกถึงท่านและกล่าวให้ท่านมาซอยเหลือหรือว่าขอร้องนะครับ อธิษฐานให้ท่านมาซอยเหลือนะครับ สวรรค์ชั้นจาตุมนี้นะครับ บางทีก็อาจอีมองแล้วอาจอีบ่เหมือนสบายปานใดครับ บางทีนะครับถ้าเราไปตกในภพภูมิของกลุ่มทันนี้เราก็เหมือนกับการทำงานอีกครั้งนะครับ ก็เหมือนกับว่าไปได้มาได้บ่ได้บ่ได้เสวยสุขแบบจริงจังนะครับ คราวนี้เราอีกก้าวข้ามสู่สวรรค์ที่เสวยสุขแบบจริงจังแล้วนะครับ แบบว่าไปจุติแล้ว อีบ่ต้องมาเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วล่ะทีเนี้ยเราก็อีก้าวขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ สวรรค์ชั้นนี้นะครับก็อีเป็นการเกิดแบบบ่ตั้งครรภ์นะครับการเกิดแบบโอปาติกะนั้นนะครับก็คือการเกิดแบบใหญ่เลยนะครับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้เทวดาอีมีอายุนะครับ หนึ่งพัน ปีทิพย์ครับ แล้วคูณสี่เท่าเข้าไปครับ ถ้าเกิดเป็นสวรรค์ชั้นจาตุมนะครับเพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นเองนะครับก็คือห้าร้อยปีทิพย์ นะครับก็คือเก้าล้านปีมนุษย์ นะครับ คราวนี้มาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย หนึ่งพัน ปีทิพย์ แล้วคูณอีกสี่เท่าครับ ก็เท่ากับสามสิบหกล้านปีครับถ้าไผ่เกิดเป็นเทวดาชั้นนี้นะครับก็อีมีอายุสามสิบหกล้านปีด้วยกันครับนี่นะครับเขาถึงบอกให้อย่ายึดติดนะครับอย่ายึดติดกับทรัพย์สินอย่ายึดติดกับการเป็นมนุษย์นะครับอย่ายึดติดว่าเออขอให้เกิดอีกรอบหนึ่งเด้อขอให้เกิดเป็นมนุษย์เด้อบางทีเนี่ยเขาเตือนไว้เนี่ยเพราะว่าตัว บ่จำเป็นจะต้องไปตอกบัตรเข้างานอีกครั้งนะครับเฮาอยู่บนสวรรค์ชั้นนี้เขาก็อีมองว่าโอ้สมมูที่ยึดติดในทรัพย์สินนี้ขอมาจุติขอมาเกิดเป็นลูกคนนั้นขอมาเกิดเป็นลูกคนนี้ แปดสิบปีเขาก็มาเฮ็ดใหม่อีกอย่างนั้นเด้เนี่ยเห็นบ่ สมมูที่บ่ยึดติดหรือว่ามีทรัพย์สินแบบปานกลางแล้วบ่ยึดติดนั้นนะครับบ่โลภในทรัพย์สินตอนเป็นมนุษย์นั้นเขาไปจุติบนสวรรค์ชั้นนี้นะครับ ไปอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์อินครับ นี่นะครับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ก็อีมีองค์อินหรือว่าท้าวสักกะนี้ปกครองอยู่เพียงแค่องค์เดียวครับ เห็นบ่ครับสวรรค์ชั้นนี้อีมีราชาเพียงองค์เดียวครับแต่สวรรค์ชั้นจาตุมมีสี่ราชานะครับปกครองในทิศต่างๆนะครับอีมีสี่ราชาเห็นบ่ครับถ้าเป็นองค์อินนะครับก็คือองค์เดียวนะครับคราวนี้เทวดาชั้นนี้นะครับแค่เทวดาธรรมดานะครับก็อีมีตำแหน่งใหญ่กว่าท้าวทั้งสี่เห็นบ่ครับ ไอ้ลมถึงบอกไงครับมีไอ้ลมบอกไว้ในคลิปอยู่นะครับถ้าผู้ใดเป็นเทวดาบนชั้นดาวดึงส์นี้นะครับ ถ้าอีขึ้นสวรรค์ชั้นนี้อีพุ่งขึ้นมาเลยครับอีบ่ต้องผ่านท้าววิรุฬหกครับ ที่อีตัดสินบาปบุญคุณโทษให้นะครับถ้าประกอบคุณงามความดีอีได้ขึ้นมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้อีพุ่งขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าอย่างครับเพราะท้าววิรุฬหกนั้นเพิ่นจะอีมีตำแหน่งที่น้อยกว่านะครับก็อีมีอายุของเทวดาที่เพียงแค่ห้าร้อยปีทิพย์เท่านั้นเองนะครับเพียงเท่าเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นเทวดาชั้นนี้เป็นเทวดาธรรมดาที่อยู่ใต้การปกครองขององค์อิน ก็อีมีอายุถึงสามสิบหกล้านปีของมนุษย์นะครับ หลายกว่าทั้งสี่ราชาของจาตุมนะครับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ขึ้นไปนะครับแต่ละชั้นนะครับก็อีมีราชาของแต่ละชั้นอยู่นะครับก็อีเป็นใหญ่ของแต่ละชั้นปกครองแต่ละชั้นอยู่แต่ทุกชั้นนะครับมีเพียงองค์เดียวครับถ้าดูจากรูปนะครับสวรรค์นะครับชั้นจาตุมก็อีมีมหาราชาอยู่สี่องค์นะครับสี่ทิศนะครับอายุของเทวดาสวรรค์ชั้นนี้อยู่ที่ห้าร้อยปีทิพย์นะครับแล้วมาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ที่มีท้าวสักกะหรือว่าองค์อินนี้เป็นราชานะครับ ก็อีมีอายุนะครับพันปีทิพย์ครับ ขึ้นไปอีกสวรรค์ชั้นหนึ่งนะครับก็คือชั้นยามานะครับเหนือไปกว่าดาวดึงส์นะครับ ก็อีมีท้าวสุยามะครับเป็นจอมเทพหรือว่าเป็นราชานี้ปกครองอยู่ครับถัดจากสวรรค์ชั้นยามาขึ้นไปนี้ก็อีเป็นสวรรค์ชั้นดุสิตครับ สวรรค์ชั้นดุสิตนี้ก็อีมีท้าวนะครับท้าวสั่นดุสิตครับเป็นจอมเทพเป็นราชาปกครองอยู่นะครับ อายุของสวรรค์ชั้นนี้นะครับ สี่พัน ปีทิพย์ครับ สี่พัน ปีทิพย์นี้ก็เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีมนุษย์ครับ ถ้าไผ่ได้ไปสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ลองคิดเล่นๆครับ เราบ่ต้องไปเข้างานเราบ่ต้องไปตอกบัตรเราบ่ต้องมาผ่อนรถผ่อนลานะครับ อยู่บนนั้นตั้งห้าร้อยกว่าล้านปีครับคราวนี้จากสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับขึ้นไปอีกสวรรค์ชั้นหนึ่งครับสวรรค์ชั้นนิมมานนรดีครับสวรรค์ชั้นนี้นะครับก็อีมีนะครับเทพหรือว่าราชาผู้ปกครองนะครับจอมมหาเทพอยู่นะครับ ท้าวสุนิมิตครับนั่นก็คือมหาราชของสวรรค์ชั้นนี้ครับ เทวดาธรรมดาของสวรรค์ชั้นนี้ก็อีมีอายุนะครับ แปดพัน ปีทิพย์ครับ ถ้าเทียบกับปีมนุษย์ก็ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีครับโอ้โหเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นนี้ยาวนานเหลือเกินครับและสวรรค์ชั้นสุดท้ายครับชั้นที่สูงที่สุดในบรรดาของเทวดานะครับต่อจากผมครับสูงที่สุดของสวรรค์นะครับชื่อว่าปรนิมิตวสวัสดี เห็นบ่ล่ะแค่ชื่อก็ยากแล้วครับการที่อีไปสวรรค์นั้นแค่จำชื่อสวรรค์เนี่ยบางทีก็ยากแล้วเนี่ยสวรรค์ชั้นนี้ก็อีมีท้าวสวัสดีนะครับเป็นจอมเทพหรือว่าเป็นมหาราชปกครองเทวดาชั้นนี้อยู่ครับ อายุของเทวดาของสวรรค์ชั้นนี้ หนึ่งพันหกร้อย ปีทิพย์ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองมนุษย์จะ แปดพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์ครับเอาแค่สวรรค์นี้ก็พอครับพระพุทธเจ้านะครับบอกนะครับยิ่งอายุนานเท่าใดก็อีพบทุกข์เท่านั้นครับเพราะว่าเวลาที่เบิดอายุขัยแล้วก็ต้องกลับไปเมืองมนุษย์ไปก่อกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วใหม่นะครับก็อีได้กลับขึ้นมาใหม่มันอีเป็นวงจรอยู่อย่างนี้ครับเป็นพรหมก็อีนานกว่านี้อีกครับเป็นพรหมนี้พระพุทธเจ้าเป็นพรหมแค่ชาติเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อีวนเวียนอยู่กับเทวดานี้แล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์นะครับระหว่างที่เสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์นั้นนะครับ การที่เป็นเทวดาหรือว่าเป็นองค์อินเอยพอเบิดอายุขัยก็วนเวียนกลับไปสร้างบุญสร้างกรรมใหม่แต่ว่าภพภูมิของมนุษย์นั้นนะครับอีเหตุให้มนุษย์หลุดพ้นได้นะครับการเคารพนับถือเห็นบ่ครับสวรรค์แต่ละชั้นก็อีมีจอมเทพก็อีมีราชาอยู่นะครับแต่ละชั้นก็อีให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับเทวดาธรรมดานะครับที่อยู่ชั้นบนนะครับก็อีเหนือกว่าราชาชั้นล่างนะครับเพราะว่าอายุขัยครับวัดที่อายุขัยของเขาหรือวัดที่สถานที่ภพภูมิที่เขาอยู่ครับทุกภพภูมิครับส่วนใหญ่แล้วพระพุทธเจ้าได้บอกไว้นะครับว่าทุกภพภูมิเป็นธรรมศาสตร์เป็นธรรมศาสตร์ของภพภูมิมีการเวียนว่ายตายเกิดมีการเคารพนับถือแล้วก็เบิดอายุขัยตามกฎไตรลักษณ์อยู่ดีครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับสังเกตบ่ครับการเคารพนับถือแต่ละชั้นนั้นทุกๆชั้นก็อีมีระดับชั้นที่เขานับถือขึ้นไปเห็นบ่ครับแต่ว่าสามสิบเอ็ดภพภูมินี้เป็นอย่างต้องมากราบไหว้พระอรหันต์เป็นอย่างต้องมากราบไหว้พระพุทธเจ้าพระอัครสาวกนะครับที่พระพุทธเจ้านี้ได้ชี้ทางให้บรรลุธรรมนะครับเป็นอย่างเทวดาชั้นต่างๆแล้วกับพรหมนั้นจะต้องมากราบไหว้พระอัครสาวกแล้วกับพระพุทธเจ้าเป็นอย่างรู้บ่ครับเพราะว่าผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็บ่มาจุติอีกเป็นพระอรหันต์นั้นนะครับก็สิบ่มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้เขาก็เลยหลุดออกไปเขาก็อีใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าผมไงครับคราวนี้ถ้าลำดับชั้นนะครับสัตว์นรกไล่ขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมามนุษย์นะครับเห็นบ่ครับลำดับการเคารพมันจะไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไปนะครับจอมเทพซีจอมเทพจอมเทพซีจอมเทพแล้วก็ไปองค์อินเห็นบ่ครับลำดับชั้นจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนเทวดาชั้นสุดท้ายนะครับชั้นใหญ่สุดนะครับก็อีเคารพพรหมขึ้นไปนะครับคราวนี้พรหมก็อีเคารพพระพุทธเจ้าเห็นบ่ครับพอพระพุทธเจ้านี้เหนือกว่าสามสิบเอ็ดภพภูมิพรหมต่อให้ใหญ่ขนาดใดนะครับก็ยังอยู่ที่สามสิบเอ็ดภพภูมินี้อยู่เบิดอายุขัยก็ต้องกลับลงมาใหม่นะครับกลับลงมาเมืองมนุษย์ใหม่นะครับนั่นแหละครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบก็คือธรรมศาสตร์ของภพภูมิต่างๆทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิถ้าหลุดออกไปแล้วคนที่อยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมิยังเวียนว่ายตายเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นคนเป็นสัตว์นรกนี้ก็ต้องเคารพคนที่บรรลุธรรมหลุดพ้นออกไปจากสามสิบเอ็ดภพภูมินั่นคือสิ่งที่ใหญ่ที่สุดครับ